แกะเลยทำท่าแกะ
แกะเลยแหละไม่ได้ทำท่าแกะเลย
แกะวางจริง
ยกยิบวางเลย
โอ้ยิบวางได้
โอเค
ถ่ายเสร็จแล้วก็เก็บก่อนเก็บก่อนเยอะเกินไม่ต้องยกไปยกมาแล้วเอาไว้นี่แหละ เขาให้แค่นี้แหละ
อ่า
แต่เขาให้สองรอบแล้วเช้านี้เช้านี้นี่ของเขานะ
แมสเอาแบบบัตรเอาเลยเอาวางได้เลย
วางเลยลูก
ครับ ครับ
น้ำปั่นเอาจากไหนมาครับเขาบอกว่าเขาไปซื้อมาเขามีตังค์อยู่20 บาทเขาไปซื้อมา
อืม
เขาอยากแบ่งปัน
อืม
แล้วซื้อขนมกล้วยทอดด้วย แปลว่า20น้ำปั่นก็ไม่ได้กินแล้วทีเนี้ย น้องเอามาให้จากบ้านนะคะ ซึ่งเห็นถึงน้ำใจนะคะ ตรงเนี้ย มันหาซื้อไม่ได้อะค่ะมันฟังแล้วน้ำตาจะไหล แบ่งปันเนี่ยเขาเอากล้วยมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาเอาเกลือมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาบอกว่าเขาได้ 20 บาท แล้วถามว่าเขาเอาไปมาจากไหน เขาบอกว่าพ่อเขาให้มา 20 บาทเขาไปซื้อมา คือเราฟังแล้วน้ำตาเราจะไหลอะค่ะ
ค่ะ
น้องเขารู้จักแบ่งปันแล้วเลยอยากให้พวกพี่ๆนะคะ ถ้าสมมุติว่าพี่เอาไปแล้ว อยากแบ่งปันคนอื่นเอามาให้ได้นะคะอยู่ที่บ้านเราปลูกมะม่วงมะม่วงเยอะ
ค่ะได้
เอาแบ่งมาสัก10 ลูกนะคะ แล้วเราอยากจะเอาข้าวสารตรงนี้ไปทานนะคะ ตรงนี้คือการแบ่งปันกันเนาะ
ค่ะ
อืมน่ารักจังเลย นี่มาจากไหนกันครับเนี่ย
พี่จำผมไม่ได้แน่เลยเพราะครับพี่ วันนี้เห็นเรามีเติมก็เลยแบบว่ามา
ได้ยังคะ
นะคะ
เอาไข่ค่ะ
ให้หลานกินเหรอ เอานี่เขาบอกให้ยายนี่ครับ ลูกไว้มา อะไรลูก
ขอบคุณมากๆไม่รู้หรอกคนข้างบ้านก็บอกว่า ไม่เอาเยอะ
เช้าก็มีคนท้องมาเอา
เมื่อกี้ก็มีป้าคนหนึ่งเขาไม่กล้าเข้ามาก็เลยให้เขาไปปากทางไปเลย
น้ำดื่ม ต้องขอบคุณร้านหน่อย ม่วงเท่านะครับ
รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับดีใจไหม
ก็ดีใจ พอได้ยินข่าวว่าเขาแจกฟรีก็ พอทำงานเพราะว่าไม่ได้ทำงานมาเป็นเดือนแล้วว่า ทำงานอยู่โรงทูบที่ดันผางนั่นแหละ ทีนี้หลานมันไปบอกว่าที่ตลาดอ่ะมีของแจกก็เลยบอกว่าตอนเย็นๆเดี๋ยวก็เลยมากันนี่แหละ